สวัสดีพี่หลวง ผมเราก็ว่า เรื่องนี้อ่าแต่แรกเป็นนักนักนักร้องประจำวงดนตรีก้องไปแดงกันมั้ง มาแล้ว อ่าแน่แน่แน่ชวนเร็ว แต่แรกวงไฟแดงร้อยแล้วร้อยกันแล้วมาแล้วแล้วแกอยู่วงกับวงกับแป้งวง อะไรไม่ไม่เหมือนไฟแดงแต่เล็ก ก็เลยว่าก็เลยว่านุกกันเรื่องอะไรอะไรแต่แต่แต่เล็กร้อยยิงลงไปแต่แดง รำมงรำกับไปแดงอย่าว่าจะแวงเจิญมาได้รำอย่าว่าจะแวงแล้วเจิญมาได้รำตัดตัดเต้าแต่เดาแดเดาแต่แดเดาแดเดาแดเดาอย่างน้อยไปแล้วนุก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  ซึ่งที่พี่เรื่องนี้เอ่อกระว่ากระว่าพี่เรื่องลองแนวไหนที่พี่เรื่องอยู่วงละวง เอ่อเราลองลูกตุ้ง โอ้พี่พี่เรื่องลองลูกตุ้งนะเอ่อซึ่งกระว่ากระว่าพี่พี่เรื่องลองก็ใคร เอ่อลองตุลาต้นสมบัติเจริญ โอ้บ้านเลยพี่เรื่องเอ้ผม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  ชอบกล้องทุลาพนนะแล้วพอทุลาพนสมบัติเจริญในนั้นพี่เรื่องลองเพลงจิบพบพยายามความลังผม ก็เลยว่าก็เลยว่าผมอยากฟังเพลงนี้ยังพี่เรื่องผมเลยตรงพี่เรื่องพี่เรื่องต้องลองลองดีพี่เรื่องนั่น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 พี่เรื่องลองจะเป็นอะไรสักเพลง นายอย่าแน่นะเอาน้องบ้านน้องบ้านเดินเดินเดินตีขึ้นน้องตีขึ้นอ่าที่บอกเองความลังนะน้องนะที่บอกปี ที่บอกปีน้องบ้าน มาแล้ว เมามาแต่ไหนนักดนตรีกันขึ้นรูปรูปปนนั้นแหละปืนได้ขึ้นเพลง แล้ว ว่าโจดักเพลงเป้า นั่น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 ที่ว่ามันมันมันเล่นไม่ได้พี่น้องอะ เอ้ยมันขึ้นหัวตีนายแล้ว ไม่ลงไปไม่อ่าใช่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 กว่าจอดลงใช่กว่าจอดใช่กว่าจอด ไม่ไม่ปลื้มลงไม่ปลื้มไม่ปลื้ม ลงไม่ลงในตลาดที่ว่าที่เรื่องนี้คือว่าพี่เรื่องไงก็อยู่ประมวลในวงวงการเพลงแบบนั้นนะพี่เรื่องนะก็แล้ว ก็แล้วว่าก็แล้วว่าพี่เรื่องพี่เรื่องว่าเพลงระหว่างเพลงเพลงเรือกับเพลงรถนี่พี่พี่เรื่องว่าเพลงที่เขาแต่งมานี่อ่าอะไรบอกว่าพี่เรื่องอะไรอะไร เราว่ารถมากกว่า เรือ พอพี่เรื่องว่ารถมากกว่าเรือแต่ตอนนั้นเรามาแกล้งกันนะพี่เรื่องผมว่าเรือมากกว่ารถ เราว่ารถมากกว่าเรือผมว่าเรือมากกว่ารถ รถมากกว่าเรือได้เรื่องได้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 แต่วันนั้นเรามามามาลองแก้กันใครติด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 ก่อนจะได้ว่าคนนั้นแพ้ นายอันนี้โอเคโอเคโอเคจัดเรื่อง เอาไปเรื่องไปเรื่องขึ้นก่อนเลยไปเรื่องขึ้นก่อนเลยผมเนี่ยจ้าน้องน้องบ้านน้องบ้านเลยว่าเราต้องให้เก็บไปเรื่อง อืม ใจนางและเหมือนดังทางรถเออจ้างกดเรือจากกันแน่นั่นน่ะมีแล้วรถ ต่างรถ ปั้นลงปั้นปั้นปั้น ลงเรือน้อยลอยวนในสายชนหัวลานมีทั้งบัวตูมบัวบานตะไบบัวกวานน้ำตาแล้วพี่น้องมีเรือมีเรือ เรือมี อืมจัดไป นายขี่รถเก่งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไทย มีรถเรามีรถ เรือเรือนะมีเรือนะเรือนะเรือนะเดี๋ยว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  สุดกลองบางกอกน้อยพาเรือตามหาบัวลอย ฉันเรือพี่ย้อยปลายโมงนะพี่น้องไปไปเรืออ้าวบัวลอยนะพี่น้องนะเรือเรือมีนะพี่น้องนะมีเรือมีเรือมีเรือเอาพี่น้องรัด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  อ่าเดินนะคน รถฉันมันเก่าเจ้าจึงไม่ขี่ ไม่สมศักดิ์ศรีใช่ไหมอะน้อง มีรถมีรถ ปันปันลงปันทุกจอดลง พี่ลงทุกว่าทุกจอด ลองอย่ามาหารักจากคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ สิบจ้าน้ำจะลอยลำแก มีมีมีเรือพี่ลงมีเรือมีเรือเอาเอาพี่ลงลัดต่อลัดต่อก็ไก่ที่คนนั้นแปรอะไรพี่ลงนะเอาเอานั่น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 เล่าไหมลง นาย จักจักลงลงนะ นาย เสียงรถด่วนกระบวนสุดท้ายได้กว้างแล้วใจหายหัวใจน้องนี้ตับขาดอ่าแล้วรถด่วนกระบวนสุดท้าย ผ่านว่าพี่ลงผ่านว่าพี่ลงผ่านว่าที่จอด ไอ้หนุ่มเรืออ้วนนั่นนอนแล้วน้องข้องไหนนายปากกลุ่นเสียงตายว่าลากลำบากทุกวันสุดแต่ว่าน้ำตาแตกหล่นจากพี่น้องต้องจำทน ไอ้พี่น้องมีมีมีเรือไอ้หนุ่มเรืออ้วนนะพี่น้องนะเรือเรือมีเรือพี่น้องนะเอาพี่น้องรัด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  ไม่เดี๋ยวตอนนึกก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ สัก กับรถทัวร์มาจากกรุงเทพต้นทาง ใจลอยคว้างคิดถึงแต่นางแก้มเก่าแม่จองปันอยู่ปั๊มน้ำมันจาดาวจอดกินข้าวเมื่อเช้าสัปตาอาอา กับรถมาจากกรุงเทพต้นทางเอาเรือเรือเรือ จอดพี่น้องไม่ไม่ติดเลยพี่น้องไม่ติดเลยบ้านบ้าน เรือเรือได้แล้วว่ากันแล้วว่าแล้วว่าเรือได้แล้วว่าเรือได้ เรือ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  เอาด้า เรือบินมันบินมันวันเราเว้นมันบินอยู่ลิบลิบแต่ว่าบินมาใกล้ลิบบินลิบลิบมาปลาว่านอน แล้วไปเรื่องเรือเรือเรือบินเรือเรือเรือบิน เกี่ยวกันนะเกี่ยวเรื่องเรือเมื่อไรเรือเมื่อไรเรื่องนะเรือเรือเรือเมื่อไรเรื่องนะ มันเนอะกับอะไร ไปลงไปลงไปลงกินอะไรไปลงอะไรวะอะไรวะเรือเรือเมื่อไรเรื่องเรือเรือเรือ อ๋อนายแควนจันอยู่ไหนหายไปไม่รู้จักตีบอกรถแทรกเตอร์บอกให้มาตากนี้รถแทรกเตอร์น้องมาแล้วรถแทรกเตอร์ ว่าพี่ลงพี่ลงลื่นเมื่อนั้นพี่ลงนะลงนะลื่นนะลื่นนะพี่ลงพี่ลงเอากลับกากากาเรือบินนะลงนะ เรือเลยเรือเลยเลยวะเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นุ่มเรืออ้วนเอาแล้วเอาเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเราลืมลืมลืม ไอ้หนุ่มตังเกร่อนได้หาปลาล่องลอยนาวาเห็นน้ำกับปลาเป็นเปื้อน ล่องรอปลาเต็มลำกับแม่คนงามจอมครูพบจันปัญญาจิตดีมีแฟนกับเขาหนึ่งคนหน้ามนต์เดียนนามก็แม็กปีตีคนลูกน้ำแก้มเหมือนกันคุณมีจำปันหลายปีป่านนี้เราเราก็แล้วก็ไม่รู้ เพลงนี้ไม่มีเรือ มันเพลงนี้ไม่จำแต่ว่าไม่มีเรือ ไอ้หนุ่มตังเก้นี่ลุง อันแหละ รนเรียปลานี่ลุงไม่มีเรือ ลองให้จับเพลงก็ไม่บอกเรือ พอตายวันนี้ผม วันนี้ผมไปที่เรื่องแล้ว ลองให้จับเลยแต่ไม่มี จริงนะจริงนะลูกจริงนะ ย่า ไปแล้ว
Freeze!